พวกผมเนี่ย ทราบเรื่องทั้งหมดจากผู้จัดการสาขาคุณแล้วนะ แต่ที่คุณมาวันเนี้ย คุณมีอะไร
ผมมีความจริง ที่ต้องบอกกับทุกคนครับ ว่าคุณรามินอเนกทรัพย์ คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการโกงในครั้งนี้ครับ
คุณรู้ไหม ว่าไอ้ที่คุณพูดมาเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศเลยนะ
ผมทราบครับ แต่นี่คือความจริง ผมยอมรับในข้อผิดพลาดของผมครับ ที่ผมไม่เคารพกฎของสำนักงานใหญ่ ในการที่ผมไม่ตรวจสอบข้อมูลของลูกค้าอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อน แต่ในข้อกล่าวหาที่บอกว่าผมและพี่แมนสวง รู้ถึงเบื้องลึก เบื้องหลังของการกู้เงินในครั้งนี้ มันไม่เป็นความจริงครับ
เอาจริงๆนะ มันยากที่จะเชื่อว่า คุณไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณน่ะ เป็นลูกเขยของ JK Group นะ แล้วคุณจะมาบอกว่าคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย ผมว่า มันฟังดูไม่สมเหตุสมผลนะ
ผมเข้าใจได้ครับ ว่าทุกคนจะคิดแบบนี้ แต่สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดมันคือความจริงครับ ผมรู้จักคุณวิวัฒน์ ผ่านคุณรามิน แล้วคุณรามินสั่งให้คุณวิวัฒน์ มากู้เงิน กับสาขาของผมโดยให้ผมเป็นผู้ดูแล และให้ผมพาไปรู้จักกับพี่แมนสวงที่เป็นผู้จัดการ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด และผมสามารถยืนยันได้เลยครับ ในความบริสุทธิ์ของผม
ปิดกล้อง ขอบคุณนะครับ ที่คุณซื่อตรงต่อองค์กร แต่คุณรู้อะไรไหมครับ เงินน่ะ ไม่ได้ซื้อแค่วิวัฒน์หรอกนะ คุณรามินน่ะ เขาซื้อพวกเราออดิตไปทั้งแผนกแล้ว คุณคิดว่าไอ้โปรเจกต์เป็น100 ล้านเนี่ย ทำไมมันถึงได้ผ่านง่ายขนาดนั้นล่ะ คุณ กับเจ้านายคุณ ก็เป็นได้แค่ แพะรับบาปเท่านั้นแหละ